นิทานอีสป เรื่อง ห่านกับไข่ทองคำ โดยสำนักพิมพ์ เอ็ม ไอ เอส กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ชายผู้หนึ่งมีห่านที่ออกไข่ให้เขาเป็นทองคำวันละฟองทุกๆวัน เขาจึงนำไข่เหล่านั้นไปขายจนมีฐานะร่ำรวยขึ้น แต่เขาก็ยังอยากร่ำรวยและมีทรัพย์สินเงินทองมากกว่าที่เป็นอยู่ เมื่อเกิดความโลภขึ้น เขาจึงกล่าวกับตนเองว่า ในท้องของห่านจะต้องมีไข่ทองคำอยู่มากมายเป็นแน่ เขาจึงตัดสินใจใช้มีดผ่าท้องของห่านออก เพื่อหวังจะได้ไข่ทองคำมากมายดังที่คิดไว้ แต่แล้วกลับไม่พบไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว ในขณะที่ห่านนั้นตายและไม่สามารถออกไข่ให้กับเขาได้อีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า โลภมาก ลาภหาย บ๊ายบาย See you again tomorrow.